สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูวิธีการชำกวักมรกตค่ะ ถ้าเราได้กวักมรกตมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ที่บ้านยังไม่มีวัสดุชำอะไรเลยเลยนะคะ ไม่มีเลยอ่ะ เราก็สามารถที่จะทำได้นะ โดยใช้แค่นี่อันนี้เป็นโฟมค่ะ โฟมเนี่ยก็คือจากที่เราเขาใส่ขนมใส่อะไรมานะคะ ก็จะได้โฟมแบบนี้มาเก็บไว้นะคะ แล้วก็ ถาด ไม่ใช่ถาด อันนี้เป็นกล่องกล่องใส่ กับข้าวขนมอะไรเงี้ยอีซิโกนะคะ เก็บไว้ ใช้ได้นะคะเราก็จะใช้สองอย่างแค่นี้สามารถทำได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะทำออกมาในรูปแบบไหนกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ลองลองเอา โฟมของเราใส่ลงไปในนี้นะคะ ก็คือมันสูงมันมันใส่ไม่ได้โฟมเรามันใหญ่กว่า เราก็จะตัด ตัดโฟมของเราให้มันเล็กลงนะคะ โอเค พอดีแล้วค่ะ หลังจากที่เราตัดโฟมมาเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเจาะรูที่โฟมของเราค่ะ สองรูก็พอ เจาะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นรูๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเอากวักมรกตของเรา ที่เราตัดมาเนี่ย เดี๋ยวเอา เลือกใบ <laughs> ยังจะเลือกใบเนาะ เสียบลงไปแบบนี้ค่ะ เสียบลงไปเลย เอาใบไหนดีใบนี้ดีกว่า นี่ เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราจิ้มเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาน้ำ ใส่ลงไปในนี้ เติมน้ำให้เกือบเต็มนะคะ เสร็จแล้วเอาที่เราจิ้มไว้นะคะ ลงไปแช่ นี่ แบบนี้ค่ะทิ้งไว้เลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมกลัวว่าจะมีลูกน้ำมาไข่นะคะ เอ้ยมียุงมาไข่ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนน้ำได้ทุกสามวันเจ็ดวันนะคะ หรือว่าเอาไว้ในที่ที่ไม่มียุงก็ได้เหมือนกันค่ะ เอาไว้ในห้องประดับได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูที่เราทำไว้นะคะ และตรงนี้นะคะก็คือที่เราทำไว้ค่ะ อันนี้ทำไว้น่าจะประมาณ สามสี่ อาทิตย์แล้วนะคะ นี่ดูราก ออกมาขนาดนี้แล้วนะ เห็นปะ เป็นทุกกิ่งนะคะ ทุกใบเลยค่ะ ไม่มีใบไหนที่ไม่เป็นนะ เป็นหมดเลย แล้วรากเขาก็จะดีกว่าเวลาเราแบบ ถ้าเราจิ้มลงไปในแก้วน้ำเฉยๆเนี่ย ก็คือรากก็จะแบบหงิกงอนะคะ แต่อันนี้รากเขาจะยาวลงไปเลยค่ะ เห็นไหม วิธีนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาไว้ชำต้นกวักมรกตนะคะชำใบค่ะ สามารถชำได้ในห้องในบ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องเตรียมดินไม่ต้องเตรียมอะไรเลย แค่เรามีน้ำมีโฟมนะคะ แล้วก็มีเนี่ยกล่องแบบเนี้ย หรือว่าเราจะเอาไปแช่ในอ่างน้ำก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยวิธีนี้เนี่ยสะดวกง่ายแล้วก็ยังได้เพียบไม่ต้องกลัวใบเน่าเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ จะได้มีกวักมรกตไว้ปลูก ฟอกอากาศในบ้านค่ะ แล้วก็ยังเป็นไม้มงคลช่วยเสริมโชคลาภเรียกเงินทองด้วยนะคะ ก็ลองทำตามกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ